นมัสการหลวงพ่อพัฒน์ นารโท วัดใหม่พัฒนาราม พระอารามหลวงจังหวัดสุราษฎร์ธานี Eeds Channel สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้จะมาชวนและก็มาเชิญทุกคนนะคะ ไปกราบนมัสการหลวงพ่อพัฒน์นะคะ แห่งวัดใหม่วัดพัฒนารามนะคะ เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ไทยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเดือนเมษา ในทุกปีของเดือนเมษาจะมีอาบการอาบน้ำสรงน้ำหลวงพ่อพัฒน์ประจำปีนะคะ และงานใกล้จะเกิดขึ้นแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนว่าง ใกล้หรือสะดวกที่จะมาอาบน้ำหลวงพ่อพัฒน์ให้เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว นะคะ เรียนเชิญที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ไม่ไกลเลยค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปไหว้หลวงพ่อพัฒน์นะคะ ตอนนี้ขึ้นมาบน ศาลาแล้วนะคะ ที่ตั้งรูปของหลวงพ่อพัฒน์อยู่นะคะ ก็พอขึ้นมาถึงปุ๊บนะคะ ไม่ว่าจะขึ้นมาด้านนี้ฝั่งนี้ฝั่งที่ขึ้นมาหรืออีกฝั่งหนึ่งนะคะ ใกล้ๆไม่ไม่ว่าจะ ด้านไหนเขาจะมีดอกไม้ธูปเทียนตั้งไว้ให้นะคะ ทุกคนสามารถไปหยิบได้ดอกไม้ธูปเทียน แล้วก็ทองสำหรับปิดหลวงพ่อพัฒน์นะคะ ตอนนี้หยิบดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็ทองมาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ กำลังจะไปจุดเทียนจุดธูปนะคะ แต่ว่าวันนี้ ด้วยความที่รีบนะคะทำให้หยิบเทียนผิดค่ะ ปกติเทียนสีขาวเราจะเอาไว้เจ้าที่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆนะคะ เทียนสำหรับไหว้พระต้องเป็นเทียนสีเหลืองเท่านั้นนะคะ ก็ เมื่อจุดธูปเสร็จก็จึงเห็นว่าตัวเองหยิบเทียนสีขาวขึ้นมา ก็เลยต้องจำเป็นต้องเดินไปเปลี่ยนเทียนนะคะ เพราะเราไหว้พระ ดังนั้นเทียนเราจะต้องเป็นสีเหลืองเท่านั้นค่ะ อันนี้จุดธูปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไหว้พระธูปสามดอกค่ะ แต่บางท่านที่เห็นมีการจุดธูปเก้าดอกนะคะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ แล้วแต่ท่าน แต่สำหรับอีท อีทไหว้พระ อีทจะไหว้แค่สามดอกเท่านั้น นี่ค่ะ เมื่อเดินมาจะถึงพระอาตรงแท่นพิธีที่ปักเทียนแล้ว จึงเห็นว่าตัวเองถือเทียนสีขาว ก็เลยจำเป็นจะต้องกลับไปใหม่ค่ะ นี่เห็นแล้วค่ะว่าตัวเองถือเทียนสีขาวมานี่ค่ะ ไปหยิบเทียนสีเหลืองใหม่ ต้องขออภัยในความผิดพลาดนิดนึงนะคะ แต่ด้วยความตั้งใจทำบุญแล้วเราต้องทำให้ถูกต้อง กลับมาเปลี่ยนเทียนค่ะ เป็นเทียนสีเหลือง ค่ะ เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันนะคะ เชิญทุกท่าน เรียนเชิญทุกท่านไปไหว้พระด้วยกันนะคะ ก่อนที่จะต้องคาถาบูชาหลวงพ่อพัฒน์ อยากให้ทุกท่านตั้งจิตสมาธิให้มั่นนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง หากท่านใดที่ไม่ได้มีโอกาสมาไหว้หลวงพ่อพัฒน์ด้วยตนเอง เดี๋ยวอีทจะเป็นสะพานเชื่อมต่อในการที่จะนำทุกท่านไปกราบไหว้หลวงพ่อพัฒน์นะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นิรันตรายา อิจฉันตุ สีคังสีคัง มโนรถา เอเตนะสัจจะ วัชเชนะ นาระทัสสะ นะมามิหัง สาธุ หลังจากนั้นก็ขอพรหลวงพ่อพัฒน์ เมื่อขอพรเสร็จแล้วกราบพระสามครั้ง แล้วเดินไปปิดทองหลวงพ่อพัฒน์ ด้านหลัง ซึ่งท่านจะเป็นพระประธานอยู่ในโบสถ์ การปิดทองของพระตรงไหนติดอย่างไรดีอย่างไร จะเจอกันได้ใน อี พี ต่อๆไปค่ะ ตอนนี้เมื่อไหว้พระและขอพรท่านเสร็จแล้ว ก็เดินมาปิดทององค์หลวงพ่อพัฒน์นะคะ ช่วงนี้หลวงพ่อพัฒน์อาจจะปิดทองนี่ค่ะ แต่ว่าจะติดยากนิดนึงเนื่องจากว่าไม่ได้เอาอะไรมาถูเพื่อที่ใช้ทองติดมั่น ด้วยว่ากำลังใกล้จะอาบน้ำท่านหลวงพ่อพัฒน์แล้วนะคะ นี่ค่ะ เพื่อความเป็นสิริมงคลในช่วงปีใหม่ไทยนะคะ มากราบพระกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดค่ะเมื่อปิดทองหลวงพ่อพัฒน์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทุกท่านสามารถไปยกช้างเพื่อเสี่ยงทายดวงชะตานะคะ ในวัดหลวงพ่อพัฒน์ หรือสามารถไปถวายสังฆทานกับพระสงฆ์ที่นั่งอยู่ และทำบุญพระประจำวันเกิด หลังจากนั้น อ่าที่วัดหลวงพ่อพัฒน์จะมีเสี่ยมซีให้เราเสี่ยงทายด้วยนะคะ วันนี้ก็ได้มีการไปเสี่ยงทายซึ่งได้หมายเลข สิบสอง ซึ่งคำทำนายก็ ต้นร้ายปลายดีนะคะ ก็ขอรับไว้เพราะว่าทุกคนจะต้องมีทั้งเรื่องร้ายและเรื่องดี ถ้าเกิดว่าต้นร้ายแต่ปลายดี ก็ขอให้ชีวิตดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ สาธุ นี่ค่ะเพื่อนๆคะหลวงพ่อพัฒน์เทพเจ้าแห่งลุ่มน้ำตาปี เดี๋ยวในโอกาส อี พี ต่อๆไปจะมาเล่าประวัติของหลวงพ่อพัฒน์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ และอย่าลืมนะคะ เดือนเมษายนนี้จะมีการส่งน้ำหลวงพ่อพัฒน์หรืออาบน้ำหลวงพ่อพัฒน์นะคะ ถ้าเพื่อนๆว่างเรียนเชิญค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ และขอเรียนเชิญเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งในการมาเที่ยวจังหวัดสุราษฎร์ธานีและมาส่งน้ำหลวงพ่อพัฒน์กันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไป และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Eeds Channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ โปรดกด Subscribe กดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไป และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง Eeds Channel ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ